สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม power amp ประกอบ Class AB ตัวใหญ่ๆอีกแล้วนะครับ ตัวนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไส้ในแน่นตึ๊บเลยนะครับ เป็นหม้อแปลงซีคอลูกใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ ไฟ 65 นะ ไฟสูงนะครับ คาปา 8 ลูกนะครับ คาปา 8 ลูกของซัมวาอย่างดีนะครับ 8 ลูก วงจร Class AB เป็นบอร์ดได้ 3 ชั้นนะครับทรานซิสเตอร์เยอะมากเลยนะครับ ฝั่งละ 12 คู่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ ฝั่งละ 12 คู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Class AB รุ่น 2,400 วัตต์นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 7,600 บาทเท่านั้นนะครับ 7,600 บาทส่งให้ฟรีแบบโอน 18 นิ้วข้างละ 2 แน่นๆ 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 3 4 เล่นได้สบาย ไส้ในแน่นๆนะหม้อแปลงลูกใหญ่ๆคาปา 8 ลูกนะครับ วงจร Class AB นะครับทรานซิสเตอร์ใส่มาให้จุกๆเลยนะครับ ชุดป้องกันลำโพงมีนะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับ เบอร์โทรที่หน้าจอนะ มาฟังเสียงกันครับ